กับราศีเมษคือราศีเดือนหน้านะครับข้างล่าง
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านดอนเกตนะครับ
2 ตัวน่าจะมาแน่นอน เมื่อวานนี้นะครับกระผมไปผ่านที่อำเภอชุมแพเมื่อคืนนอนที่โรงแรมชุมแพหลวงพ่อให้มา2 ตัวที่นู่นนะฮะ
ดาราตัวนั้นไง เห็นบ่ เว้าอยู่นะดาราตัวนะ
อยากได้ไหมครับ
ไอ้
ให้แมวมา2 ตัว
ยาวลูกหยี
ผมเอาขังไว้ในรถก็เลยมาปล่อยที่หน้าวัดเมื่อเช้าเนี่ย
เป็นดาราตลก
มันห้องเงียวเงียวอยู่นอกหนวกหู
พิมพาพรสิริก็มาบ่ เบิ่งอยู่นี่จะนั่งอยู่ได้นะ
ให้ลูกแมวมา2 ตัวอ่ะโอเคครับนี่ปัจจัยจะเต็มบาทแล้วนะครับ ก็จะประมาณ 4-5,000 บาท เราจะถวายเมื่อตัดหวายเสร็จนะครับถวายแล้วก็กราบอำลาพระอาจารย์เจ้าว่ากับกรุงเทพมหานครกลับไปก็ขอให้งานกับผมราบรื่นนะครับมีงานทั่วปกติผมจะไปสู่ขวัญคู่บ่าวสาวสู่ขวัญคู่แต่งงานบวชนาคนะฮะเดี๋ยวผมจะสวดขวัญให้ฟังฟังไหมเอ่ย
ยาวลูกหยีพี่น้อง
620 บาท สี่ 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 สี่สามครั้งก็เป็นสีสะเกตสีท่านย่าเด้ สีสะเกตสีท่านย่าสีมหาโพธิ์ไปเป็นบ้าเป็นบอกโม่แมนเด้อันนั้นมันคืออยู่ในหนัง
นะ เห็นบ่พิมพาพรสิริอ่ะ เนี่ยนางหันหน้ามาอยู่เนี่ย นางเสื้อขาวๆข้างผู้เสื้อสีแดงนี่บ่ เออนะพิมพาพรสิริอ่ะ
เบิ่งเด้อฟังแบบต้นฉบับเลย สี
น้ำตาเมียซาอุนะ
สี สี ภาพรบวรแวนพิเศษอาดิเลกเตโช มือนี้เป็นมือสันวันดีวันนี้ที่วิมุตตโชควันไกลทุกโศกและ
ออกจากวัดไม่ได้เลย
0 คูณ 2ได้2อ่ะ
ห้า
2 คูณ 2
สี่
ถูก
อ่ะง่ายจังเลย
2 คูณ 2 4ถูกครับผม
สี่ขึ้น
โอ้ โอ้เจ้าเอาขึ้นไว้คักเนาะ จังหวะโอกาสแล้วนวลบักใหญ่วะนี่ไหมมือเพิ่นว่ามันนวลบักตุ่ม มาคักมาแน่กันดอกคดี สอง มวนไหมแม่ เอาอีกจะหน่อยเนาะ บอกท่านแล้วเด้นี่ตลกเขาเล่นกันชั่วโมง2 ชั่วโมงคนเดียวคน
ไปทำบุญในโบสถ์ก่อนนะครับ พอดีเมื่อกี้ตลกเขาก็เล่นกันอยู่
เล่นจนกลัวสิ่งปิดท่องเนี่ยโอ้ยยังก่อตัดหวายบุหลัง
ได้เห็นดาราด้วยนะครับ มีพิมพาพรสิริแล้วก็
เตรียมห้ากีตกีแต่นี่แม่
คุณยาวนะครับคุณยาว
บ่ต้องไปบองดอกไม้อันบนเวทีนะเหรอ ส่วนสิได้บองกับ200,000 300,000คนน่ะมาเบิ่งพิมพ์ผ้ากับผมเนี่ยน้องแม่ ลองเทศคูณ2 4ยกกำลัง2 8หาร เท่าไหร่2 คูณ 2ได้เท่าไหร่
สี่ครับ
4ยกกำลัง2เท่าไหร่
นะหก
6พ่อของผมจะตี
นี่ก็เป็นบริเวณโรงทานนะครับ เขาจะให้ตักเองนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นอาหาร ก็น่าจะ คล่องหมดแล้วนะครับนี่ ก็หมดแล้ว ตัก